โอเคฮะแล้วก็พบกับผมเช่นเคยนะฮะ Butter นะฮะแล้ววันนี้ผมจะมาเล่นไม่ได้เล่นนะ ไม่ได้เล่นเกมนะ ผมจะมาเล่นกันใน Geoguessr นะฮะ คือเกมอะไรมันคือเกมทายสถานที่หรือเปล่าอันนี้ใช่ไหมเอามาฮะ แล้วพอเข้ามาเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวประเทศไทยไม่ใช่เหรอเนี่ย เดี๋ยวเขาเขาให้เราเป็นประเทศไทยใช่ไหมเดี๋ยวนะ นี่ก็ full screen ไปเลย มา full screen แถวนี้คือแถวไหนฮะ แถวบ้านใครหรือเปล่าฮะ อันนี้ห้างทองเฮงคือที่ไหนครับเนี่ยนิวนิวปาสโตนรัตนชัย คือแถวไหนฮะ ทอง อะไรอะ เออเดี๋ยวขอดูก่อนนะฮะ มีมีป้ายปะถนนอะเอ้ยถนนถนนอะไรอะเดี๋ยว เอาเมื่อกี้ป้ายเมื่อกี้ เอาเดี๋ยว เอาซูมออกก่อน เฮ้ย เอานี่ไง เอาถนนอะไรอะถนนประจักษ์ ถนนประจักษ์คือที่ไหนอะแป๊บหนึ่งถนนประ ถนนประจักษ์มันน่าจะอยู่แถวแถวเอ่อนี่หรือเปล่าฮะลพบุรีไม่น่า สระบุรีปะ คือที่ไหนอะทุกคน ถนนประจักษ์ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอหาเพิ่มเติมมีอะไรอีกไหมฮะอะไรอะ ถนนถนนจอมพล ไม่คุ้นเลยอะ ที่เอ้ยอะไรอะลงอะ เมื่อกี้อ่านเป็นโรงพยาบาลประยุทธ์อะไรไม่ใช่ โรงพยาบาล โรงพยาบาลแพทย์หนึ่งแปลว่าต้องมีแพทย์สองหรือเปล่าอันนี้หจกใต้ฟ้ามอเตอร์มันคือที่ไหนอ่ะเดี๋ยวขอดูทะเบียนรถหน่อยได้ไหมฮะว่ามันจังหวัดไหนอ่ะมันดูไม่ได้ด้วยเหรอ เออหมอปลา หมอปลาผมแย่นะผมแย่ ไม่ใช่ไม่น่าน่าจะคนละหมอปลากันนะไม่น่าใช่หมอปลาเดียวกัน เดี๋ยวผมขอหาป้ายเพิ่มเติมได้ว่ามันมีป้ายอีกไหมขอดูป้ายหน่อย ผมขอดูป้ายหน่อยได้ไหมฮะฮัลโหล เออเหลืออีกหนึ่งนาทีนะอันนี้คือสี่แยกปากหวานเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เหมือนป้ายมี มีป้ายอยู่ตรงเนี้ยเออเดี๋ยวขอดูหน่อย ถนนสรรพสิทธิ์ ผมรู้แล้ว ผมรู้เลยอะคือถนนสรรพสิทธิ์ขึ้นมาปุ๊บคือรู้เลยฮะมันอยู่ไหนฮะอยู่อ่างทองเชื่อผมเถอะ คือตั้งแต่เกิดมาเนี่ย ผมก็รู้เลยนะฮะว่าอ่างทองเนี่ยมีถนนที่ชื่อว่าถนนประจักษ์นะฮะซึ่งมันอยู่ตรงไหนฮะ นี่ฮะน้ำดื่มคิวตี้ท่าอิฐใช่ไหมไหน สรุปแล้วนะไม่ เดี๋ยว ไม่ใช่อ่างทองเหรอนครนายกฮะโอ้โห ถนนประจักษ์อยู่นครนายกเหรอโอเคฮะเข้ามากันที่ ที่ไหนฮะเฮ้ยคุ้นๆนะเฮ้ยไหนดูขอดูป้ายหน่อยอะไรอะ คลองสานวงเวียน สะพานพุทธยอดฟ้าวงเวียนใหญ่ฮะวงเวียนใหญ่อยู่ไหนฮะ วงเวียนใหญ่อยู่ตรงเอ่อแป๊บนึง เออ วงเวียนใหญ่ อยู่แถวๆนี้หรือเปล่าลพบุรีอ่ะไม่ไม่น่าใช่นะ วงเวียนใหญ่เหรอ เดี๋ยวแล้วไม่ค่อยรู้ทางด้วยดิแป๊บนึงขอหาเพิ่มเติมฮะนี่คืออะไรฮะ เออมัสยิดนูรุลมูลบีนบ้านสมเด็จอืมอะไรถนนอิสรภาพเดี๋ยวมันคุ้นๆนะ ถนนอิสรภาพอ่ะเออเดี๋ยวนะ คุ้นคุ้นมากเนี่ย อันเนี้ยถนนอิสรภาพเออไม่ใช่อิสรภาพแต่อิสรภาพใช่เลยฮะผมจำหน้าพี่วินลุงคนนี้ได้ฮะผมเคยนั่งกับเขาอิสรภาพเหรอ มันก็น่าจะอยู่ตรง เดี๋ยวอันนี้กรุงเทพใช่ไหม น่าจะอยู่แถวแถว นครปฐมหรือเปล่า ไม่แน่ใจเท่าไหร่นะพระบรมราชวังเดี๋ยว เขตภาษีเจริญเขตทวีพัฒนา ขอดูก่อนนะฮะเดี๋ยวมันอยู่ที่ไหนเนี่ย เออ หนองแขมชัวร์ ผมว่าหนองแขมฮะ อยู่ไหนแป๊บนึงหาก่อน วัดอุดมรังสีเนี่ยแหละแถวๆนี้แหละผมจำได้ผมเคยขึ้นวินคนนี้ใช่ไหม โอ้โหห่างไปนิดเดียว สิบหกโลเองทุกคนก็ไม่ไม่ไกลเท่าไหร่นะเออได้อยู่เดี๋ยว เราจะไปกันที่ไหนดีอะ เออเอาเป็นเซาท์โคเรียแล้วกันฮะโหบ้านเกิดเมืองนอนผมนี่ผมเกิดที่เกาหลีนะฮะคัมซาบิดากิมจิอาริกาโตอ่ะไหนเกาหลีเหนือไม่ใช่เกาหลีเหนือเกาหลีใต้ฮะไปลุย เลเวลสอง เกาหลีใต้โอ้โหขนาดที่ไทยยังไม่รู้เลยแล้วยังจะไปอันนี้อะไรอะสตาร์ทบ้านเกิดเราใช่เหรอเกาหลีเดี๋ยวบ้านเกิดผมผมรู้เนี่ยผมอ่านออกป้ายเนี้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะขออ่านแป๊บนึงกลับมาหน่อยฮะเดี๋ยว นี่ป้ายนี้ เอ่อ ซงคองเชงไซคาลอนคองซัง เซาท์คมังโทลพอเลเชง Police Agency อ่าโอเครู้เรื่องไหมฮะ ผมอ่านถูกหรือเปล่าฮะคนเกาหลี ไม่น่าใช่นะ นี่เรื่องอะไรฮะมีใครรู้หรือเปล่าเดี๋ยวขอดูหน่อยนะฮะตรงป้ายนี้ ฮันนัม ถนนฮันนัมเดโลโอ้โหรู้เลยฮะถนนฮันลัมใช่ไหมฮะ ไม่ใช่ฮันลัมฮันนัม ฮันนัมแปดกิวโอ้ยเดี๋ยว ฮันนัมเหรอฮันนัมมันอยู่ไหนอยู่แถวฮันบกปะ ไม่น่านะ ฮันนัม ฮันนัมอยู่ไหนฮะโอ้โห ให้ผมชั่วโมงหนึ่งผมก็หาไม่เจออ่ะ เดี๋ยวฮันนัม ผมขอหาอะไรที่มันง่ายกว่านี้ก่อนละกัน มีแบบแลนด์มาร์คเอ้ย อันนี้คุ้นๆไชน่าทาวน์ปะ
What?
เราไปดูใกล้ๆได้ไหมตรงนั้นอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอีแทวอนป่ะชัวร์ ใช่ไหม ผมเคยดูอ่ะไอ้เท่าแก่เท่าแก่ปักแสร่อยอ่ะปักแสร่อยอ่ะนันเดดึนเดโดอ่ะเนี่ย เค บี เค อี บี ไหนมันอยู่ตรงไหนอ่ะนี่อะไรนะมันอยู่ตรงไหนอ่ะ เค อี บี มันคือที่ไหนครับ แป๊บหนึ่งนะ นี่ไง กุมกุมโฮจังชั่น กางบองนำซันจางชวงจางชวงอารีนาโอ้โหอารีนานี้ผมไปบ่อยฮะราชมังอารีนาเอ้ย กวางจูเหรอเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่กวางจู คือไหนนะ เฮ้ยนี่ไงเอ้ยไม่ใช่อ่านผิด มันเป็นกวางจัวกวางอันนี้กวางหนึ่ง กวาง กวางไหนวะกวางโคตรเยอะเลยแดจอโอ้ my god แล้วเกาหลีก็มันก็ โอ้โหเดี๋ยวอีเทวอนอยู่ไหนนะทุกคน ผมว่าอีเทวอน ชัวร์แบบนันเนดึนเดโด โดดดิดงดกโดอ่ะ เออโซอันนี้โซเมืองหลวงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาจะหมดสิบวิเดี๋ยว เออ โอเคครับติ๊กไปตรงกลางเกาหลีมาเล่นกันโซกลางกรุงโซอุ๊ยเดี๋ยว โอ้โหใกล้จัดโอ้หนึ่งจุดเก้ากิโลโอ้โหเราเราเนี่ยก็เก่งกันนะเนี่ยผมเนี่ยก็เก่งกันใช่ไหมอืม ไปทางเก่งซะละไง ไปกันต่อฮะด้านต่อไป เดี๋ยวอันนี้มันไทยไม่ใช่หรอ แล้วเรากลับมาไทยนะไทยพิพัฒน์เฮาส์เออ บริษัทเออเอ้ยคุ้นๆนะ เดี๋ยวแยกอโศก ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวที่ไหนอะแป๊บนึงขอหาก่อนขนมปังอันนี้อะไร เออมีป้ายมีอะไรไหมอะขอดูป้ายหน่อยฮะ มีป้ายไหม อะไรอะที่ทำการไปรษณีย์เอ้ยสีลมโอ้โห สีลมสีลมมันอยู่ไหนฮะทุกคนเดี๋ยวไทยแลนด์อยู่ไหนหากัน ขออนุญาตหาไปที่ไทยแลนด์ก่อนนะฮะสีลมอยู่ไหนฮะสีลมซอยสองฮะ สีลมมันอยู่แถวแถวไหนฮะพุทธทุมพมพมพงอะไรอะเทศบาลนครราชรังสิต เทศบาลนครรังสิตเออมันอยู่ไหนอะ เดี๋ยวสีลมอยู่ไหนอะ สีลมอยู่เอ่อแป๊บนึงนะฮะขอหาก่อน สีลม แป๊บนึงนะผมไม่ได้โกงนะแต่ผมขอนิดนึงนะฮะสีลม สี <laughs> สีลม ไม่ได้โกงนะฮะอันนี้ไม่ได้โกงกันเลยไหนขอดูแมปหน่อยฮะสีลมอยู่ไหนไหนกันนะฮะเนี่ย โอ้โหอยู่ <laughs> อยู่ตรงกรุงเทพเลยเหรอสีลมเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่แถวๆนี้ แถวนี้ใช่ใช่ เออโอ้อยู่ตรงนี้ใช่ไหมไอ้ไหนไหนไหน เดี๋ยวกรุงเทพอยู่ไหนนะ อ๋ออยู่ตรงประมาณนี้เขตนี้เนี่ยสีลมอยู่แถวๆนี้ฮะเดี๋ยวอันนึง สีลมสีลม มันแล้วมันตรงส่วนไหนของสีลมอ่ะเดี๋ยวดูก่อนเป็น สีลมซอยที่เท่าไหร่ฮะ เฮ้ยนี่ไงสีลมซอยสาม แล้วนี่พิพัฒน์ ครับผมพิพัฒน์สีลมซอยสามโอเค สีลมมันจะอยู่ตรงไหนฮะมันจะอยู่ตรง ตรงกรุงเทพตรงแบบแม่น้ำเคี้ยวนิดนึงแบบเคี้ยวคดนิดนึงโอเคแม่น้ำเคี้ยวคดนิดนึงใช่ไหมกรุงเทพเดี๋ยวหากรุงเทพก่อน กรุงเทพอยู่ตรงนี้เดี๋ยว เคี้ยวคดนิด เคี้ยวคดนิดนึงนี่ไงเขตบางรักตรงนี้เลยสีลม สีลมคอมเพล็กซ์แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าสีลมอันไหนอันนี้อันนี้สีลมไง ซอยไหนถนนสีลม สีลมโรดสีลมแล้วมีซอยไหมอะ สีลมซอยซอยสาม เดี๋ยวจะหมดเวลาแล้วอะติ๊กไปตรงนี้แล้วกันเฮ้ยมีมีมี บี ที เอส ป่ะ บี ที เอส เดี๋ยวไม่ทันแล้วขอติ๊กไปก่อนตรงนี้แล้วกัน โอ้โห ใกล้อยู่นะ โอ้โหเดี๋ยว มันมีขึ้นเป็นสีลมซอยสามนี่เลยเหรอโอ้ผมไม่เห็นนะโอ้สี่ร้อยเมตรใกล้อยู่นะก็ได้อยู่หรือเปล่าขนาด ก็โกงนิดนิดนึงนิดนึงอันนิดนึง ใส่คลิปนี้ก็ต้องจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะฮะถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนบ๊ายบาย